สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ตอนนี้เรามาดู Romance Angels ค่ะว่าอยากจะสื่ออะไรให้กับคุณได้รู้ค่ะ Romance Angel Worth Waiting for มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ Open Keep an open mind นะคะ จงเปิดใจนะคะ เพราะ soulmate ของคุณที่คุณจะได้พบเจอเป็นคนที่แตกต่างจากคุณที่เคยพบเจอมานะคะ และมันก็คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณร้องขอไว้กำลังผลักดันช่วยให้คุณได้พบเจอกับ soulmate ของคุณนะคะ และ very soon ค่ะ เร็วๆนี้คุณจะได้พบเจอกับเขา จงเคลียร์ energy ที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็ส่งออกไปแห่งพระเจ้าและจักรวาล คุณจะได้พบเจอกับ soulmate ของคุณที่เป็นคนที่แตกต่าง และก็เป็นคนที่คุ้มค่ากับการรอคอย เพราะมันจะเป็นความรักความโรแมนติกที่มีความอบอุ่นและสมบูรณ์แบบมากๆค่ะ